สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจิ๊บนะคะ จะมาสอนเรื่องการเจริญเติบโตของต้นพืชค่ะ นักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าต้นพืชมีการเจริญเติบโตอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ นักเรียนเราปลูกต้นไม้ปลูกต้นพืชในไหนคะ ในดินนั่นเอง และลักษณะของดินเป็นอย่างไรคะ มีสีน้ำตาลใช่ไหมคะ มีความละเอียด นุ่มไม่แข็ง เมื่อเราใช้มือสัมผัสไปแล้วนะคะ เราจะรู้สึกได้ว่ามันนุ่มมันไม่แข็งเนาะ แล้วนะคะ เรามารู้จักส่วนประกอบของต้นพืชหรือต้นไม้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบของต้นพืชนะคะ ก็จะมีราก มีลำต้นนะคะ มีใบ มีผลนะคะ แล้วก็มีดอกนั่นเองค่ะนักเรียน ครูนะคะก็มีตัวอย่างการเจริญเติบโตของพืชมาให้นักเรียนได้ดูด้วยค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะนักเรียนการเจริญเติบโตของต้นพืชนะคะ จะประกอบด้วยนะคะ แสงแดด น้ำเพราะว่าต้นพืชนะคะ หรือต้นไม้ต่างๆ เป็นสิ่งที่มีชีวิตนั่นเองค่ะ ดังนั้นต้นไม้นะคะก็จะได้รับอาหารจากการรดน้ำแล้วก็การผสมปรุงอาหารนะคะ จากแสงแดดนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ต้นไม้นะคะ แข็งแรงเจริญเติบโตนะคะ สามารถให้เราได้กินใบกินผลได้ด้วยล่ะค่ะ หน้าที่ของต้นพืชนะคะ นักเรียนเริ่มจากใบก่อนเลย ใบนะคะมีหน้าที่สร้างอาหารแล้วก็คายน้ำนั่นเองค่ะ หน้าที่ของลำต้นนะคะก็คือชูกิ่งก้านใบนะคะ เพื่อที่จะได้รับแสงแดดแล้วก็อากาศค่ะ นอกจากนี้นะคะลำต้นยังมีหน้าที่ลำเลียงน้ำธาตุอาหารแล้วก็อาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองค่ะ หน้าที่ของรากนะคะก็จะช่วยยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนพื้นดินได้ค่ะ แล้วนอกจากนี้รากนะคะดูดน้ำแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะเราไม่ควรที่จะไปเด็ดต้นไม้นะคะ เพราะว่ากว่าต้นไม้แต่ละต้นจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้นะคะ เขาก็มีชีวิตเหมือนกันเนาะ ดังนั้นนะคะเด็กๆห้ามเลย ห้ามเด็ด นอกจากเราจะได้รับประทานนะคะ จากพืชผลของต้นไม้ต้นพืชแล้ว เรายังได้ประโยชน์จากเขาด้วย เมื่อต้นไม้ต้นโตสูง เราก็จะได้บังแดดหลบแดดได้ด้วยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลย แล้วนอกจากนี้นะคะ ต้นไม้ต้นพืชยังมีก๊าซออกซิเจน เวลาปล่อยออกมาแล้วให้เรานะคะ สูดอากาศดีๆ ชื่นอกชื่นใจนะคะ และเป็นอากาศที่บริสุทธิ์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ